เฉลยแบบทดสอบเรื่องคำเป็นและคำตาย ลองไปฝึกทำพร้อมๆกันกับครูเต้นะคะ เด็กๆทุกคน สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน คลิปนี้นะคะ เรามาช่วยกันทำแบบทดสอบเรื่องคำเป็นแล้วก็คำตายกันนะคะเด็กๆ เอาละค่ะ มันไม่ยากอย่างที่เราคิดนะคะ เรื่องคำเป็นคำตายเราเรียนไปแล้วเมื่อวานนี้ใช่ไหมคะ แล้วเราวันนี้เรามาลองทำแบบทดสอบกันค่ะ แล้วก็ทำไปพร้อมๆกันนะคะ คิดตามไปพร้อมๆกับครูเต้นะคะ คิดได้แล้วก็ตอบออกมาเสียงดังๆเลยนะคะ เอาละค่ะ ข้อที่หนึ่ง ข้อใดมิใช่ลักษณะของคำเป็น คำว่ามิใช่ก็แปลว่าไม่ใช่ลักษณะของคำเป็น เมื่อวานเราเรียนไปแล้วคำเป็นมีอยู่สามข้อใช่ไหมคะ ข้อที่หนึ่ง ถ้าอยู่มาตราแม่กอกา จะต้องผสมด้วยสระเสียงยาว ข้อสอง ผสมด้วยสระอำไอไอเอา และข้อที่สาม คำนั้นจะอยู่ในแม่นมยวงนะคะ เอาละค่ะ มาดูกันค่ะ ข้อที่หนึ่งกอไก่ หากมีตัวสะกดจะเป็นสระเสียงสั้นหรือเสียงยาวก็ได้ จริงหรือเปล่านะ หากมีตัวสะกดจะเป็นสระเสียงสั้นหรือเสียงยาวก็ได้ ตัวสะกดตัวอะไรมาตราอะไรไม่รู้เนาะ ข้ามไปก่อน ขอไข่เป็นคำที่มีพยัญชนะ สระเสียงยาว และวรรณยุกต์เท่านั้น แสดงว่าคำนี้ถ้ามันมีพยัญชนะยกตัวอย่างค่ะ กอไก่ สระเสียงยาว สระอา และวรรณยุกต์เท่านั้น อ่ะ เติมไม้เอกลงไป คำนี้นะคะ คำนี้เป็นคำอยู่ในมาตราแม่กอกา ใช่ไหมคะ มาตราแม่กอกา อ่ะ มาตราแม่กอกา มีพยัญชนะ มีสระเสียงยาว แล้วก็มีวรรณยุกต์ ก็มีลักษณะของคำอะไรคะ คำเป็นอยู่ อ่ะ ข้อนี้ผ่านค่ะ หากผสมกับสระเสียงสั้น ตัวสะกดต้องเป็นมาตราแม่นมยวงเท่านั้น โอเคค่ะ ในมาตราแม่นมยวงน่ะนะคะ ถ้ามันมีตัวสะกดแล้วเนี่ย เราไม่ต้องไปดูที่สระเลยค่ะ ถ้าเป็นสระเสียงสั้น อ่ะ ยกตัวอย่างหนึ่งคำก็ได้ เสียงสั้นรู้จักสระอะไรบ้างคะ อ่ะ ยก ยกตัวอย่างสระเสียงสั้น อะ อิ อุ เอ อ ใช่ไหมคะ อ่ะ เราลองมาดู อ่ะ คำนี้ก็ได้ค่ะเด็กๆคะ สระเสียงสั้นอยู่ในแม่กง ลอ สระเสียงสั้นสระอะไรนะ อ่ะ สระอิ ลอ อิ งอ ลิง คำนี้ก็เป็นคำเป็นนะคะ ถึงจะเป็นสระเสียงสั้นแต่อยู่ในมาตราแม่กงกลกลมเกยเกิลก็เป็นคำเป็น แสดงว่าข้อนี้ถูกค่ะ หากผสมกับสระเสียงยาวอาจจะมีตัวสะกดหรือไม่มีก็ได้ แต่ถ้ามีต้องเป็นแม่นมยวงเท่านั้น อ่ะ ยกตัวอย่างค่ะ เขาบอกว่าอะไรนะ เสียงยาว เสียงยาวเช่นคำว่าอะไรคะ ถ้ามีตัวสะกด อ่ะลองคิดดูนะ สระเสียงยาวก็ e u r a o อ่ะ เอาคำว่าอะไรดีนะ อ่ะ นอนหนู อ่ะ นอ เป็นพยัญชนะต้นนะคะ ผสมกับสระเสียงยาว อ่ะ สรุปผสมกับสระเสียงยาว เช่นคำว่าสระอ อ่ะ นอ อ สระอ เสียงยาวนะคะ ถ้ามีตัวสะกดต้องอยู่ในแม่นมยวง อ่ะ ตัวนอหนู นอ อนอ นอน คำนี้เป็นคำเป็น เพราะฉะนั้นค่ะ ข้อที่หนึ่ง หากมีตัวสะกดจะเป็นสระเสียงสั้น หรือเสียงยาวก็ได้ แต่เขาไม่ได้บอกเราเนาะว่ามีตัวสะกดเนี่ยมาตราอะไร แต่ถ้าเกิดคำนั้นน่ะ ตัวสะกดนั้นมันอยู่ในแม่กก กบ กด มันก็ไม่ใช่คำเป็นใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราตอบข้อกอไก่ค่ะ ถูกที่สุดนะคะ งงไหมคะเด็กๆ ไม่งงนะ ต่อไปค่ะ ข้อที่สองค่ะเด็กๆ ข้อใดมิใช่ลักษณะของคำตาย มิใช่ก็แปลว่า ไม่ใช่นะคะ อ่ะ เรามาดูกันค่ะ หากมีตัวสะกดต้องเป็นแม่กะบทเท่านั้น แม่กก กด กบเท่านั้น ใช่ไหมคะ ถูกต้องค่ะ คำเป็นคำที่ผสมด้วยสระเสียงสั้นในแม่กอกา ใช่ค่ะ เพราะว่ามันอายุสั้น มันก็เลยเป็นคำตาย เป็นคำที่ผสมด้วยสระเสียงยาวในแม่กอกา ใช่ไหมนะ ไม่ใช่ค่ะ เสียงยาวมันเป็นคำเป็น เพราะมันมีอายุยืนยาว มันก็เลยยังเป็นอยู่ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นข้อไหนที่ไม่ใช่คะเด็กๆ เป็นคำที่ประสมด้วยสระเสียงยาวในแม่กอกา ไม่ถูกต้องนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่สาม ข้อใดมีคำตายสองคำ คำตายลักษณะของคำตาย เราเรียนไปแล้วมีอยู่แค่สองข้อใช่ไหมคะ หนึ่ง อยู่ในมาตราแม่กก กบ กด หรือมันเป็นกบฏ มันจะต้องตาย และอีกข้อนึงค่ะ มันทำไมคะเด็กๆ ถ้ามันไม่มีตัวสะกด มันต้องผสมด้วยสระเสียงสั้น เสียงสั้น อายุมันสั้น มันก็เลยตาย อ่ะ เรามาดูกันเลยค่ะ สนุกมากเลยนะคะ ดูไปทีละข้อชัดๆกันเลยค่ะเด็กๆ ข้อกอไก่ค่ะ ตรงคิดตามไปเอาไม้เท้าเถิด ตรงไหน จริงๆมันต้องเป็นคำว่าจงใช่ไหม อ่ะ ตรงก็ได้ เราไม่ได้ยึดติดอยู่กับข้อความอยู่แล้ว เรามาดูตัวสะกดกันค่ะ พอเห็นตรงเท่านั้นแหละ งองูเท่านั้นแหละ อยู่ในมาตราแม่อะไรคะ มาตราแม่กง แม่กงก็อยู่ในแม่นมยวงใช่ไหมคะ คำนี้มีคำเป็นแบบเป็นคำเป็นนะ เป็นหนึ่งและคิด จงคิด คิด ดอเด็กอยู่ในมาตราแม่กดอ่านหนึ่งคำแล้วนะ ตาม มอม้าไม่ใช่ ไป อำไอไอเอาเป็นคำเป็น เอาเป็น ไม้เป็น เท้าเป็น เถิดดอเด็กสะกดค่ะ ดอเด็กสะกดอยู่ในมาตราแม่กดใช่ไหมคะ เอ้ย เห็นแล้วค่ะ มีทั้งหมดกี่คำคะเนี่ย สองคำค่ะ จะเลือกเลยดีไหมนะอ่ะ ไม่แน่ใจนะคะ ไม่แน่ใจ ลองดูข้อขอไข่ค่ะ รูปโยคีหายวับไปกับตา รูปปอปาสะกดอยู่ในมาตราแม่กบ แม่กบบอใบไม้ก็เป็นคำตาย โยสระโอเสียงยาว คีสระอีเสียงยาวเป็นคำเป็น หายยอยักษ์สะกดเป็นคำเป็น วับบอใบไม้สะกดเป็นคำตาย ไปสระไอเป็นคำเป็น กับบอใบไม้เป็นคำตาย เป็นไงคะ สามคำตาเป็นคำเป็นค่ะ เพราะฉะนั้นข้อขอไข่ไม่ใช่นะ เรามาดูข้อคอควายค่ะ มันเป็นตัวนอนหนูเป็นคำเป็น แสนเป็น สุดเป็นคำตาย ลึกกอไก่เป็นคำตาย ล้ำสระอำเป็นคำเป็น เหลือสระเอือเสียงยาวเป็นคำเป็น กำ อำไอไอเอาเป็นคำเป็น หนด ดอเด็กสะกดเป็นคำตาย มีกี่คำคะลูก สามคำนะคะ ต่อไปค่ะ รู้สระอูคำเป็น ระ กอไก่สะกดแม่กบฏเป็นคำตาย หนึ่งแล้วนะ สาคำเป็น ตัวสระอัวคำเป็น รอด เป็นคำตาย เป็น เป็นคำเป็น ยอด เป็นคำตาย ดี เป็นคำเป็น งองูก็มีสามคำ เพราะฉะนั้นข้อที่ถูกต้องต้องตอบข้อไหนคะเด็กๆ ตอบข้อกอไก่ค่ะ พอจะทำกันได้ไหมคะเนี่ย คิดตามคุณครูหรือเปล่าคะ หรือว่าหลับไปแล้วคะเด็กๆ ฟังเสียงคุณครูเพลินนะ ช่วยกันคิดด้วยนะคะ อ้าว ตอบดังๆนะ ข้อที่สี่ค่ะ ข้อใดเป็นคำเป็นทั้งหมด เป็นคำเป็นทั้งหมดเลย เป็นคำเป็นทั้งหมด อ่ะ เรามาทำกันทีละข้อค่ะ ข้อกอไก่ค่ะ รู้ สระอูเสียงยาว ใช่ ซิง งองูสะกดนะคะ ใช่ อัมไอไอเอา ใช่ ก็สระอค่ะลูก สระอคำว่าก็ไม่ใช่นะคะ ฉะนั้นข้อนี้ผ่านไปค่ะ มาดูข้อขอไข่ค่ะ สะ เจอปุ๊บก็ทำไมคะ ผิดเลย เพราะว่าสระอะเสียงสั้นใช่ไหมคะ เป็นคำตาย เราไปดูข้อคอควายกันค่ะเด็กๆ ประ เอาเจอคำว่าประอีกแล้วก็ไม่ใช่แล้วก็เป็นคำตาย เราข้ามไปเลยค่ะ เป็นเทคนิคในการทำข้อสอบนะคะ ต่อไป ที่พึ่งหนึ่งพึ่งได้อำไอเอาแต่กายตนเห็นไหมคะสระอีมีงองูสะกดงองูสะกดงองูสะกดสระไอไม้มลายแต่สระแอเสียงยาวกายยอยักษ์สะกดนอหนูสะกดตอบข้ององูค่ะโอเค เก่งไหมคะเนี่ยเด็กๆเก่งมากเลยนะคะอยากทำเองบ้างไหมข้อที่ห้าค่ะข้อใดมีคำตายสระเสียงยาวปนอยู่คำตายสระเสียงยาวแปลว่าอะไรนะแสดงว่าวิเคราะห์เลยค่ะคำนี้จะต้องมีตัวสะกดเป็นคำตายที่มีตัวสะกดนะคะตัวสะกดเนี่ยมันจะผสมสระเสียงยาวได้ค่ะแต่มันต้องอยู่ในแม่กกกบและกดนะคะเป็นแม่กบฏนะคะเรามาดูกันค่ะข้อกอไก่ตกสระโอตึกสระอึนึกสระอึเสียงสั้นจะก็สระอะช็อกสระออ้าวสั้นหมดเลยนะคะข้อนี้ผ่านไปค่ะข้อขอไข่ค่ะอกสระโอหักสระอะชักสระอะงุดสระอุงิดสระอิเห็นไหมคะเสียงสั้นหมดเลยค่ะรู้จักเสียงสั้นนะเสียงสั้นคือสระที่มันลากเสียงยาวไปไม่ได้แล้วค่ะอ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 ิอิอิอุอุอุอย่างนี้นะคะต่อไปค่ะมาดูข้อคอควายหงุดหงิดคิดลึกลึกหงุดสระอุหงิดสระอิคิดสระอิลึกลออึกอลึกสระอึเห็นไหมคะเสียงสั้นหมดเลยอ้าวหยุดมาดูข้ององูนะคะหยุดสระอุคิดสระอิอีกอีกเป็นสระอีเสียงยาวนะคะเด็กๆนิดนะเพราะฉะนั้นคำตายที่ผสมด้วยสระเสียงยาวมีตัวสะกดในแม่กกก็ตอบข้ององูค่ะเด็กๆพอจะเข้าใจกันไหมคะวิธีคิดเป็นแบบนี้นะข้อที่หกค่ะข้อใดไม่มีคำเป็นสระเสียงสั้นปนอยู่แปลว่าอะไรนะไม่มีคำเป็นสระเสียงสั้นแสดงว่าต้องเป็นคำเป็นสระเสียงยาวอ่ะเรามาดูกันค่ะข้อกอไก่ค่ะโลกกอไก่สะกดก็เป็นคำอะไรคะคำตายผ่านไปนะคะขอไข่ค่ะการการรอเรือสะกดออกเสียงเป็นตัวนอนหนูอยู่ในมาตราแม่กลเอื้อสระเอือเฟื้อสระเอือเผื่อสระเอือแผ่สระแอ แก่สระแอ ผู้สระอู อื่นนอหนูสะกด เป็นยังไงคะเด็กๆ เสียงยาวหมดเลย แล้วก็เป็นคำเป็นด้วยนะคะ ตอบข้อขอไข่ค่ะ ไม่เชื่ออยากดูข้อคอควายไหมอ่ะ ไปดูข้อคอควายค่ะ ชุบ มันก็คือแม่ มันก็คือแม่กบคำตายแล้วใช่ไหมคะ เพราะก็เป็นคำตายแล้วล่ะค่ะเด็กๆ อ้าว ต่อไปไปดูข้อเจ็ดค่ะ ข้อใดมีคำตายมากที่สุด มาดูค่ะ ข้อกอไก่ค่ะ คำตายนะเด็กๆ คำตายมากที่สุดนะคะ ข้อกอไก่ สุ ก็เป็นคำตาย จะริดคำตาย ผิด สัง เป็นคำเป็นใช่ไหมคะ เกต เทศหนาเป็นคำเป็น สุด หนึ่ง จะริดเป็นพยางค์เลยนะคะ สุดจะริดผิด สังเกต เทศนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก คำค่ะเด็กๆ เราไปดูข้อขอไข่ค่ะ จะ สะเด็ด เสร็จ ศึก ให้ นึก คิด มีกี่คำคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด คำค่ะ มีคำว่าให้ไม่ได้เป็นนะคะ ประ เสริฐ สุด ซ่อนไม่ใช่ ใส่ไม่ใช่ เสียไม่ใช่ ในไม่ใช่ ฝักใช่ มีสี่ค่ะ อัก ความคิดวิทยา จริงๆต้องเป็นคำว่าอันนะเนี่ย แต่เขาให้อักมา อันนะคะ อัน มันต้องเป็นคำว่าอันนะลูก อัน ความคิด หนึ่ง วิทยา เหมือน อาวุธ สี่ เพราะฉะนั้นข้อที่เจ็ด เด็กๆจะตอบข้ออะไรนะ ดูนะ จะ ลองดูนะคะ เขาบอกว่าคำตาย จะ สะ เด็ด เสร็จ นึก คิด ดูนะ มีกี่คำนะ เจ็ด สุ จะ ริด ผิด เกต เทศ ตอบข้ออะไรคะ ขอไข่ค่ะเด็กๆ ข้อนี้มี เจ็ด คำนะคะ เจ็ด พยางค์เนี่ย จะ เสด็จ เสร็จ ศึก นึก คิด เรามาต่อกันข้อที่แปดเลยค่ะ ข้อใดเป็นคำเป็นทุกคำ กอไก่ค่ะ ทรง เรือ ต้น งาม เฉิด ว้าว ดอเด็กสะกดไม่ใช่แล้วค่ะ ขอไข่ พาย อ่อน หยับ ว้าว บอใบไม้สะกดไม่ใช่แล้วค่ะ พระ โอ้โห คำแรกก็คือสระอะมาเลย เสด็จ จอจานสะกดอ่านออกเสียงเหมือนดอเด็กสะกดก็เป็นคำตาย กิ่ง แก้ว แพร้ว พันนาราย ตอบข้ององูค่ะ ง่ายมากๆใช่ไหมคะ ต่อไปข้อที่เก้าค่ะ ข้อใดไม่มีคำตายปนอยู่ แสดงว่าไม่มีคำตายเลยค่ะ เป็นคำเป็นทั้งหมดใช่ไหมคะ อ่ะ ข้อกอไก่ เห็นปุ๊บทุกกอไก่มาเลยจ้ากอไก่อยู่ในมาตราแม่กก ไม่ใช่แล้วจ้า เพราะสระอเสียงสั้นมาเลยจ้า ไม่ใช่แล้วจ้า เมื่อเราต่างมุ่งหมายไม่วายแล้ว เมื่อสระเอือเสียงยาว เราสระเอา ต่าง งองูหมาย ไม่อำไอเอาเป็นคำเป็น วายยอยักษ์สะกด แล้วคำเป็น ตอบข้อ คอควายหนูไม่เชื่อหรอกค่ะ คุณครูดูข้ององูสิคะ อ่ะ งองูค่ะ ให้ ใช่ คราด มามาแล้ว ดอเด็กสะกดเป็นไงคะ ผิดค่ะ ตอบข้อ คอควายเป็นคำเป็นหมดเลย เราอย่าสับสนโจทย์นะลูก เขาบอกว่าไม่มีคำตายปนอยู่ แสดงว่าก็ต้องเป็นคำเป็นทั้งหมดนะคะ ต่อไปข้อที่สิบค่ะ โจทย์ชอบทำให้เรางงใช่ไหมคะ ตั้งสติให้ดีนะลูก ข้อใดไม่มีคำเป็นปนอยู่ มาค่ะเด็กๆ ข้อสุดท้ายแล้วค่ะ ข้อที่สิบ ข้อใดไม่มีคำเป็นปนอยู่ มันก็คือคำตายทั้งหมดใช่ไหมคะ เรามาดูข้อกอไก่ค่ะ วันลบประกบสุพจน์มิคราด วันลบเห็นตัวลอลิงไหมคะ ลอลิงสะกดอยู่ในมาตราแม่กลค่ะ เพราะฉะนั้นคำนี้เป็นคำเป็นค่ะ เพราะฉะนั้นไม่ใช่แล้วนะคะ ต่อไปค่ะ ขอขอไข่นะคะ ทุกชีวิตเป็นสุขนอหนูสะกดก็ไม่ใช่แล้วค่ะ สุชีพและประทีปเกาะติดรถ สุชีพและประทีปเกาะติดรถ ว้าว แม่กบฏหมดทุกคำเลย เพราะฉะนั้นตอบข้อคอควายค่ะ ไปดูข้ององูซิว่า จะใช่ไหม โลก เราสระเอา อัมไอเอาก็เป็นคำเป็นแล้วค่ะเด็กๆ เพราะฉะนั้นข้อสิบตอบข้อคอควายค่ะ หวังว่าเด็กๆทุกคนนะคะ ก็คงจะทำได้นะคะ แล้วก็ช่วยครูเต้ตอบใช่ไหมคะ เอาละค่ะ สิบ ข้อลองประเมินตัวเองนะคะ ว่าเด็กๆได้กี่ข้อค่ะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ